วันนี้ ผมพา FC มาที่ ร้านเครื่องเสียง อยู่เขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้นะร้านน้องเขา มิก มิวสิก บุรีรัมย์เครื่องเสียง จำหน่ายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ นี่ผมให้เพื่อนดูเบอร์ข้างบนนี่ครับโทรมาถามพี่ๆน้องเขาได้ น้องเขาก็ บริการเครื่องเสียงเครื่องไฟกลางแจ้งนะ ตัวลำโพง อันนี้มาก็ <laughs> มาพร้อมกับฝนนะผมพา FC มาดู ตัวนี้เป็นตู้ประเภท ตู้ออเดอร์ครับ ตู้ออเดอร์ก็คุมมันอยู่ด้านนอกบ้านเขาก็เอาผ้าใบคลุม อันนี้แต่แกงปั๊มก็ดีนะฮะนี่ แกงปั๊มดีแล้วก็ไม้มีขอบ มีกัน ขอบมุม ยังสวยอยู่เลยครับไม้20 มิลสวย มีเยอะนะให้ FC ดูนี่ยาวถึงนู้นนะ แล้วก็มีชุดแขวนมือสอง มันก็จะเป็นกลุ่มของมือสองนะฮะ ด้านหน้าก็ เราก็จะมีชุด มือสองวางขาย มันก็เป็นตู้เบส ตู้เบส มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ สึนามิเหรอ สึนามิ ก็ เป็น เอฟฮอน เอฟฮอนแล้วตู้หน้าเปิด มาถามมาดูราคาที่น้องเขาได้ครับอยู่นางรอง วันนี้ผมผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาดูกิจการของน้องเขา นี่ครับ นี่เขตเลย
เอาหกเหลี่ยมเด้
ครับ นี่มีทีมช่างครับ ลูกค้าก็ มาเยอะครับ เอารถมาขนเอาของเขาเลย ก็มีของใหม่ก็มีครับในตู้ช่างพลก็มี สวยๆครับ สูตรอะไรเนี่ยเทอร์โบครับช่างพล เสียงกลางก็เป็นของใหม่ครับ ของใหม่ สอบถามราคาน้องเขาได้ครับมิกมิวสิก อำเภอนางรองเส้นทาง อันนี้ไปไหนชำนี้เหรอ เส้นชำนี้ใช่ไหม
สำนีไปนี่ครับ
นี่ครับช่างมิกครับ ทีมงานเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ
อันนี้ นางรองครับผม
บริการอยู่ทุกวันครับบริการทุกวัน ราคาก็มาคุยกันได้ครับลด แลกแจกแถม ขายเห็นว่ารับเทิร์นด้วยครับ อันนี้มีเป็นตู้มือสอง ผมให้ FC ดูใกล้ๆแล้วกันครับ ดูกันไปยาวๆครับวันนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ของหน้าร้านของ ช่างมิกน้องมิกเขานะครับ เขตนี้ก็จะเป็น กลุ่มเครื่องเสียงทางภาคอีสานครับ ก็จะนิยมใช้ เครื่องเสียงกลางแจ้งเยอะครับ ก็
ไฟอ่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ข้างในกลุ่มนี้ก็จะเป็นของ
พอไรสูงมันซ้ำๆกันก็จะแกงเลยนะ
ขายหน้าร้านนะครับ
สูงอยู่ซ้ำกันแกง
เสียงกลาง โอ้ใหญ่เนาะเสียงกลางครับ นะครับ ปากโหลดด้วยครับใหญ่ ต้องยกสองคนถ้าคนเดียวก็ กิ้งไป คนเดียวก็กิ้งไปเลยเนี่ยยาวๆเนี่ยครับ ปากโหลดเนี่ยครับ สองใบรถแหวอยู่เลยเนี่ย นี่ครับ มีหลายดอกให้ดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับ ปากโหลดปากรอครับชุดรอชุดโหลดนี่ครับ เสียงกลางครับ
270
มีขอบมีหูหิ้ว
นี่ไป ว่าไป
ก็ ร้านน้องเขาก็น่าจะเปิดใหม่ๆอยู่นะฮะก็กำลังเติมของ
เดี๋ยวใหม่
ในร้าน พา FC มาดูนี่ครับ PCM อันนี้18นิ้วนี่ครับปากโหลดปากแปรปากแหลม
เขียนหมดเลยบอกเขียนหมดเลยบอก
นี่ครับ
ไม่มาเขียนนะ
มาเบิ่งเอาครับหลายโพดครับอันนี้ก็18นิ้ว 1,700 วัตต์ PA นี่ก็เป็นคาเนต ดอกสวยๆครับราคา 1,500 1,700 ลดราคาได้ครับหลายๆใบค่าน้ำมัน <laughs> ใส่ได้หมดรถพ่วงเอามาใส่เลย นี่เป็น15นิ้วด้วยคาเนะ นี่ครับหน้าสวยๆนะครับ เนี่ย ไม่ค่อยมีไม่มีริ้วรอยเท่าไหร่นะครับ เนี่ย น้องเขาก็คัดเหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะคัดเหมือนกัน นี่ครับ KTH ครับ ยังเหลือเยอะครับ ยังเหลือเยอะ
เขียนแค่ตัวนี้ข้างไว้
18นิ้ว ง่ายๆครับเส้นทางตรงนี้อยู่ริมถนนสี่เลน ก่อนถึงสี่แยก นางรองบุรีรัมย์ครับ ถ้ามาจากโคราชก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเข้ามา
เบอร์โทร
ประมาณ1 กิโล ถ้ามาจาก สุรินทร์บุรีรัมย์ก็ เลี้ยวขวาไฟแดงมาครับ1 กิโลครับมองเห็นได้เลยครับมิกมิวสิก
ก็จะแกงสีชมพู
นี่ครับอะไรน้องเขาก็เริ่มเติมเข้ามา
905
สเปคคอน XLR แจ็คโฟน RCA เริ่มเข้ามา เนี่ยไม่แพงเนี่ยดูราคาเลยเนี่ย 35 บาทครับนี่ครับหัวครับทีมช่างผ่านมาผ่านไปก็แวะเอาไปใช้งานครับ มาเลือกเอา หัวซี อุปกรณ์ชุด แล้วก็พวกสายสัญญาณกับสายลำโพงสายไฟ นี่ครับ อันนี้ไม่รู้ทำเองหรือว่าสั่งนะฮะนี่ครับชุด ไดเวอร์ชุด อุปกรณ์นี่ครับ สองทาง นี่มีหลายราคา
เห็นเวทีเนี่ยที่ไปเนี่ย
เนี่ยชุดไว้ชุดอะไรก็ มีพอได้เปลี่ยนถ่ายครับใหม่ๆ น้องเขาก็เพิ่งเติมของในร้านเนี่ย นี่ครับชุด อุปกรณ์ช่างนะครับพวกบัตรกรีสาย RCA เริ่มเข้ามาเนี่ยฮะ ตอนแรกๆที่ผมดูน้องเขา โพสต์ก็ยังไม่เยอะนะนี่เริ่มเติมเข้ามาเต็มนะครับ ขาดเหลืออะไรแวะเข้ามาครับช่างมิกครับน้องเขามีอุปกรณ์ไว้บริการพี่ๆอยู่ ตอนนี้ดีสบายไอ้วสันก็ มานางรองนะครับอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกล ประมาณ 20-30 โลครับบ้านผมมาเนี่ย นี่ครับสายสัญญาณ XLR ส่วนของใหม่ก็มีตู้10หน้า15 นิ้วก็มีครับ ตู้ PA นี่ครับ ปั๊มตะแกรงนะครับยังเงาของใหม่ครับมีของน้องมีของใหม่อยู่ครับ เข้ามาเช็คเข้ามาดู นี่ครับ อันนี้ก็ให้ดูอุปกรณ์เสริม ออปชั่น เครื่องมือ สำหรับตู้ลำโพงครับพวก เพจพวกหลุมเนี่ยครับ ไม่แพงนะครับ60 บาทเนี่ย กันฝนสาด ก็มีของใหม่ก็มีมิกบ้างครับมีพวก ชุดปรับสัญญาณไฟ นี่ครับ ใครที่มองหานี่ครับ DBK อยู่ เห็นน้องว่าเหลือสองตู้ครับ สองตู้ก็ มาต่อรองราคาได้ครับตู้ที่สวยครับ เนียนๆครับสวยๆ เสียงไม่ต้องห่วงครับใครที่เคยใช้ตู้ออเดอร์ประเภทนี้ ยี่ห้อ DBK เนี่ยครับเห็นมาว่าติดจองอยู่2ครับเหลืออยู่คู่หนึ่งครับ นี่ครับหลอดไฟมาแล้ว55ครับ งวดนี้หรือเปล่า55ครับราคาครับ55 บาท เดี๋ยวดูกัน18 บาท18 บาทนะครับ ไฟ LED โซนนี้ก็จะเป็น เครื่องปรุงครับเครื่องปรุง
อ๋อเหรอแล้วปั๊มเนี่ย
ไม่ลอยครับ โอ้ไม่แพงนะนี่นะ2,900อันนี้น่าจะ 4,000 กว่าบาทครับของใหม่ครับ 7,000
นี่นาที
ดิจิตอลครับ แล้วก็อนาล็อก อันนี้ของใหม่ครับ นี่ครับเป็นของใหม่ คอร์ส2ทาง3ทางของใหม่ 2,300 EQ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นของใหม่ครับ31แบรนด์ ลูกค้าไปแล้วหนึ่งเจ้าครับ <laughs> เหลือผมนะ ข้างบนก็เป็นกล่อง ใส่อุปกรณ์ใส่ power ครับ 2U 4U 6U พลาสติก ของใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นไมลอย ราคานี้ครับมือสอง นี่ครับ29ไม่ลอย ใช้ตามสภาพ ไม่น่าจะแพงนะ ถ้าคนไหนเคยใช้ราคามือสอง นี่ก็เป็น XL 1000ครับ XL 1000เพื่อนๆเอาไปขับโครงปั๊มผมว่าได้4ใบเลยนะเนี่ยข้างละ2 4,500ครับ ของ XL 1000 Power NPE ส่วนนี้ก็เป็นพวกคอร์ส มือสองเข้ามาก็ยังสวยๆอยู่ครับ นี่ L 1000 2,400ตัวนี้ยังไม่มีราคาเนาะ มีครับมีของนี่ NPS
ไป8,500
นี่ครับ พูดถึงนะถ้าผมไม่สั่งไปทางไม่โอนเมื่อเช้าเนี่ยไปทางโน่นก่อนนะผมได้2ตัวเนี่ย ถูกกว่านั้นตั้ง 5-6 พัน
4,500
เดี๋ยวได้เข้ามาอีกครับช่างมีว่าราคาไม่แพง ทุกตัวเทสก่อนลองก่อนขายเนี่ยทุกตัวครับเนี่ยครับ DBK นี่ครับ นะครับ
เออนี่ไง ของสอบนี่เนี่ยจริงไหม
เนี่ยครับ แล้วก็ คอมเพรสเซอร์ครับคอมเพรสเซอร์ก็ มีให้เลือก 2-3 ตัวครับตอนนี้ของก็เริ่มเข้ามา
ครับผม
ส่วน
เขาจะขายของ
ท่านไหนที่
ใครจะขายของ
แนวช่างประกอบตู้ครับมาดูนี่ก็มีปั๊มครับตะแกรงปั๊ม รุ่นนี่ครับ เป็นหกเหลี่ยม สวยๆครับเหลี่ยมสวยๆ
แปด
นี่ครับ
แปด
ก็มีทีมงานช่างคอยบริการพี่ๆอยู่ เข้ามาเลยนะ
ต้องหลุดต้องทำเราเดือดแบบ
นางรอง
ได้ถึง
ใกล้ๆหนองกี่ใกล้ๆบุรีรัมย์ครับ
ไม่เจอ
บ่แพงบ่แพงครับผมนี่
ไม่เจอ
วันนี้ผมได้ตัวนี้ไป
มีครับ
เดี๋ยวตัวนี้ไปไว้ใช้สองตัวครับ สวยๆ ตัวนี้ก็เป็นตัว500 ถึง
ไม่มันส่งรูปมาให้ดู
1000 วัตต์ครับ
ไอ้มันส่งรูปมาให้มันส่งมาให้ดู มันส่งรูปมาให้ดู
ลูกค้ามาเรื่อยๆฮะหน้าร้าน อยู่ริมถนนใหญ่เส้นทาง เส้นชำนิเนาะ นี่ครับ ประมาณออกจากนางรองมากิโลหนึ่ง
ก็ได้มาเนี่ยมีหลาย
ชำนิ นี่ครับ
แปดไป
จะไปไอ้
นี่ครับ
เจ้าเลย
นี่ช่างมิก
รูปไว้เห็นจะไปไหนที่ไปที่ไหน
ช่างมิกแนะนำตัวหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
ราคามาต่อรองกันได้เครื่องเสียงกลางแจ้ง
ครับผม ราคาถูกลากย่าครับ
ลากหญ้าอยู่ไหนนางรองใช่ไหม
ครับผมอำเภอนางรองครับผมในตัวอำเภอเลยครับ
นางรอง ครับเบอร์ติดต่อก็เดี๋ยวผมจะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างโทรสอบถามช่างมิกก็ได้นะครับบริการในร้านหน้าร้านนอกบ้านก็ได้ครับ
ครับ
ไปส่งถึงที่ครับผมวันนี้วันดีมาเยี่ยมน้องนะครับ ก็ ขอให้ขายของดีๆนะครับช่วงนี้ฝนตกด้วยแล้ว
ฝนตก
น้องเขาก็ทำเนี่ยครับทำที่เก็บ ก็เริ่ม ขยับขยายออกไปครับ มีรับเทิร์นไหมเนี่ย
มีครับผม
อ๋อช่างมิกว่ามีรับเทิร์นนะฮะ
รับซื้อแลกเปลี่ยนครับ
ท่านไหนที่ มีเครื่องเสียงหรือมีอุปกรณ์มาแลกเปลี่ยนก็เอามาดูไม่ช่างแกดู นะครับมาชอบแบบไหนหรือว่าจะ มาเอาของใหม่ที่ร้านก็นี่ครับกองเต็มเลยเนี่ย ชมรมเครื่องเสียงรากหญ้าอย่างพวกเรานะครับ ของใหม่ก็ใช้ของมือสองก็ใช้ครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามของดีสบายอ้ายวสันต์นะครับ กลุ่มคนรักเครื่องเสียงบ้านเราเนาะ
อะไรที่มา
นี่ครับวันนี้พามาร้านมิกครับผม อยู่ที่อำเภอนางรองครับ สินค้าเยอะแยะเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงเครื่องไฟ นี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลยฝากไว้นะครับ อุดหนุนกันนะครับคนไทยด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม